ลอยลอยกระทง โอ้ย เจละเครียดเครียด คืนนี้แฟนคนที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ของเจ๊จะพาไปลอยกระทง แต่จะให้ลอยอะไรแบบเดิมๆกันน่าเบื่อ สงสัยต้องถามไอเดียจากเพื่อนๆสักหน่อย
ลอยอะไรดี
ย่านะ
ลอย จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล
เจ๊ขอคัดตัวเลือกเด็ดๆสองสาวต่างวัย พี่ผัดไทยกับน้องก้อยว่ายังไงดีคะ
อยากเอาตัวหนูลอยไปเลยอะค่ะกับน้ำอยากเย็นเฉยๆ
อยากลอยคอ มีห่วงยางแบบเด็กๆเนี้ยแล้วก็ลงไปแล้วก็เหลือแต่คออย่างเงี้ย แล้วก็เล่นน้ำใครชอบก็โยนเหรียญมานะ
เอิมเจว่าไม่ดี เกรงว่าจะเป็นมลพิษทางน้ำ ไหนลองฟังความเห็นน้องบาสของเจดูบ้างสิ
ผมว่าผมจะลอยพี่นั่นแหละครับ เพราะถ้าลอยพี่ไปปุ๊บผมก็จะได้มาเป็นนักข่าวแทนพี่ไงผมนี่มีจ็อบเสริมเป็นเรื่องที่ดีฮะ <laughs> ไป
ไม่ได้ น้องบาสจะมาแย่งนักข่าวของเจ๊ไปไม่ได้ แล้วใครจะมาคอยสืบเสาะเรื่องหัวใจของหนุ่มๆให้เจ๊ล่ะคะ มาที่หนุ่มเต๋ากันดีกว่า คนเนี้ยเจ๊เชื่อมั่น ไอเดียดีแน่นอน
แต่งหน้าลอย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 ไปลอยกระทงเออ
อันนี้ง่ายๆเลย เพราะเจ๊หน้าลอยเป็นเรื่องปกติ โอ้ย เจ๊ว่าแต่ละคนเริ่มลอยเถิดไปไกลเอาเป็นว่าลอยอะไรก็ได้ที่ไม่ทำลายธรรมชาติ แล้วอย่าลืมกาดอย่าตกกันนะจ๊ะเด็กๆ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan page ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ